ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในหลังหวยออกเนาะ ตอนแลงพี่น้อง เดี๋ยวสิมาตามต่อให้ ขอแก้มือ เป็นจั่งใดพี่น้อง มีผู้ใดโชคไผหมานบ่ ว้าย ขอโทษหลายๆ พี่น้อง บ่ได้จับคู่เนาะ ก็ย้อนว่าเลขมันบ่มัก ก็คือว่าหั่นล่ะ มันมีอยู่ มันก็คือว่าล่ะ มันบ่มีไผฮู้ มันเป็นเลขสัญจร ค่อนข้างสิเล่นยาก ตายอย่างเขียดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ อันเลขอะ ห้ามันบ่เด่น ห้ามันบ่เด่นก็เลยบ่ได้จับ บัดนี้สูตรเฮาน่ะ สี่มันเด่น สี่กับหนึ่งเนาะ ก็เลยจับตามสูตรล่ะพี่น้อง มันก็บ่มีไผฮู้คือว่าหั่นล่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่างวดนี้หลุดเบิดเลย หลุดฮอดเลขวิ่งพี่น้อง เลขสัญจรภาคใต้เฮ็ดเส้นเนาะพี่น้องเนาะ เลขจั่งใดไปออก 55 วะนี่แหม ห้าทั้งบนทั้งล่าง ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เบิดคำสิเว้าคือกันล่ะพี่น้อง บัดนี้ตอนเฮาไปเล่นไปแทง มีแต่เลขอั้นพี่น้อง คันอั้นปานนั้นก็จักสิขายเฮ็ดหยังเนาะ ก็ทำให้เป็นการซื้อยาก เฮาก็การเล่นการระวังพี่น้อง หวยก็เล่นยาก ค่อนข้างสิยาก บัดนี้ก็ถึงมันเป็นหวยสัญจรเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆ โอ้ย เจ็บคือกันพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเลขคนละครึ่งก็เลยบ่อยากเล่นหลาย ก็เล่นไว้แค่ตัวมักๆ หั่นล่ะ มันบัดบ่มีซะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็สิคือกันติบ่ เอา ก็บ่เป็นหยังดอก ก็สิมาเฮ็ดให้ก่อนหมู่ ลงก่อนหมู่ บัดนี้ก็ สิพยายามคัดกรองเบิ่งว่าสิแก้มือได้บ่พี่น้อง คิดว่าสิแก้ได้อยู่พี่น้องระวังไว้ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วฟ้าวไปซื้อ สั่งลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง ถ้ากลางคันนี่ซื้อบ่ได้ บอกไว้เลยงวดเนี่ย ซื้อไว้เลย สั่งไว้เลย ก็ขีดเส้นใต้ให้อยู่ดอก คิดว่าสิแก้มือได้อยู่ เนาะก็ คือว่าล่ะหวยก็มีหลุดมี แม่นมีก็บ่จับคู่ มันก็บ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆบัดนี้ก็เลยฟ้าวมานั่งคำนวณต่องวดให้พี่น้อง พอได้ไปเป็นข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ คันสิลงช้าก็สิว่าไปหาก๊อปหาหยังบ่เคย ตายเป็นตาย ถืกก็ถืก บ่ถืกแล้วก็แล้วตั่วพี่น้องสิว่าจั่งใดบ่เคยไปก๊อปก็เอาตามสูตรเราเนาะพี่น้องเนาะว่างวดนี้สิจับคู่ถูกบ่เราก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับก็บ่ท้อดอกพี่น้องก็เฮ็ดให้คือเก่ามันสิถูกแม่นบ่ถูกก็อย่าแต่ว่าก็ค่อยๆเล่นเบิ่งเนาะพี่น้องอย่าไปโหมหลาย นี่แหละยามบ่ถูกมามันสิเป็นการเสียใจ มันก็ผู้เพิ่นลงทุนหลายมันก็คือว่านั่นล่ะมันก็เว้าบ่ได้ผู้มักมันก็มักซุคนนั่นล่ะแต่ว่าก็เล่นยอมๆพี่น้อง ก็เลยเข้ามาต่อข้างในก็เลยถือโอกาสอัดคลิปถิ้มไว้ เดี๋ยวสิอัปโหลดแล้วก็น่าสิปล่อยไปมื้ออื่นครับ แต่ว่านี่อัดไว้ตอนเย็น เพราะว่าออกไปข้างหน้านี่มันบ่มีเวลา นั่นแหละ ให้เป็นการบ้านไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิขอแก้มือคิดว่าสิขอแก้ได้อยู่แก้ได้อยู่คิดว่านี่มั่นใจอยู่ เนาะเล่นยากพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวไปซื้อไว้ เดี๋ยวหาฮอดมันครึ่งๆมันสิซื้อบ่ได้ เฮาสิไปมุดดินแก่นมันก็คนละครึ่งเหมือนว่า ก็เล่นยากอยู่เนาะ ติดไว้อันละตัวอันละหน่อยอันละหน่อยอย่าไปเล่นหลายพี่น้อง มันบ่ถึงมามันก็สิยากเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นเนาะ ก็ลองเบิ่งงวดนี้ก็ วิเคราะห์ต่องวดละ ปล่อยต่องวดเนาะพี่น้อง มันก็ เทิงหวยสัญจร เลขเนี่ย ว่ามันสิเบิ้ล บ่เบิ้ล1ก็เป็นเบิ้ล4พุ่นเด้พี่น้อง ดัน เห็นบ่ บ่เบิ้ลก็หาม บ่ผิดเลยคำแต่ว่ามันนั่นเฮานี่คาดคะเนบ่ถือว่าตัวใดสิมาแรง บางอย่างนี่หา มาบ่แรงเด้พี่น้อง คิดว่าสิเป็นหลักร้อยมันบัดเป็นหลักสิบเนาะ10ทั้งบนทั้งล่าง2นี่ก็ฮู้อยู่ว่ามันมาแรงอะก็เลยไปจับใส่4 2ก็แรง4ก็ดันมาแรง4ก็เฮ็ดเส้นซะเนาะงวดนี้พี่น้อง ว้ายเจ็บ ตายเป็นแถบๆขอโทษหลายๆเอามา ตามต่อไป เบิ่งหวยกันครับว่ามีตัวใดจับคู่ถือบ่ ครับ นี่ล่ะ สีอาจสิเลอะจักหน่อยเข้มจักหน่อยพี่น้อง ให้ต่องวดไปเลย เอาไปโดนก็สิว่า ไปลอกผู้นั้นผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอา เบิ่งมันสิไปส้นกับไผพี่น้อง เลขในตารางมี5มี7มี9มี0มี6มี1วิ่ง0รอง7เนาะพี่น้อง จับคู่70 50 90แถวที่2ก็75 79 71 สามตัวบน 250 970 นะพี่น้อง เลข 7 ได้มันหมึกมันเนี่ยค่อนข้างสิเลอะจักหน่อย นั่นแหละ ซูมเบิ่ง ขยายเบิ่ง เลข 7 นั่นแหละ บ่แม่นเลขอื่น เอา มักนำบ่ สิสอบผ่านบ่งวดนี้ งวดหน้านี่ ก็เอาไว้พิจารณา ไว้ไปเปรียบเทียบเจ้าอื่นๆ เนาะ เจ้าที่เคย พี่น้องเคยตาม เอาไว้เป็นข้อมูล มือก็สั่นจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษที โทษที พาเลยโค้ง โอ้ย บ่ได้ดังใจ บ่แม่น มันบ่คือเฮาคิดเนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคายก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้ใช้หนี้เก่ามันเบิดพี่น้อง เบิดหนี้เบิดสิน ให้ได้เงินได้ทอง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ